กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมจัดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับส่วนการกีฬาแห่งประเทศไทยนี่จัดที่การกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยแล้วก็จัดที่อุทยานราชภัฏที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วย
ครับ ใครอยู่ใกล้เคียงก็ไปร่วมด้วยช่วยกันครับที่นั่นครับอ้าววันนี้คู่นี้ซ้ายกับซ้ายไทรโยคสั้นกว่าเยอะครับวันนี้ แม่ต้องบอกว่าสั้น ยังเข้าไม่ถึงตัวครับโอ้ยหมัดซ้ายเป็นยังไงครับโอ้ยเอียง
ขาแกว่งนะ
เอียงฮะ โอ้ยมาโอ้ยอย่างนี้ต้องนับครับ แม่พูดไม่ได้ครับโอ้ดูสิฮะเจอหมัดซ้ายเข้าไปเจอฮุกอีกทีหนึ่งนับครับ
โอ้นี่ยังไม่ได้ใช้ศอกเลยนะครับแต่ว่าเล่นงานเอาโบซ่าโดนนับแปดนะครับอ่าพยักหน้ายึกยึกนะครับทางด้านของโบซ่าครับพร้อมสู้ต่อ
โอ้โหครับโอ้ยโดนหมัดซ้ายทั้งคู่ครับมาแลกหมัดแล้วครับมิสเตอร์ป๋อง
เอาละครับหมัดขวาหมัดซ้ายนะครับไม่โดนนะครับไซโยกครับหมัดซ้ายไม่ถึงครับแทงเข่าซ้ายครับโบซ่าแทงเข่าซ้ายแม่หมัดขวาไม่โดนเอาต่อยล่างแล้วขึ้นบนครับไซโยกครับแล้วได้ซ้ายครับแทงเข่า
โอ้ย โอ้ย ถ้าแบบนี้ชวนทะเลาะแบบนี้ใครจะอยู่ใครจะไปครับเจอต่อยลำตัวแล้วแทงเข่าอีกทีนึงทิ้งตัวครับนับแปดครั้งที่สองในยกที่สองอะ
เอาละครับยกนั้นนับแล้วนะครับทางด้านของเควินโบซ่าจากประเทศสเปนนะครับ
เควินโบซ่าบอกมองพี่เลี้ยงก่อนพี่เลี้ยงสั่งว่าอะไรนะ
บอเป็นหยังบอเป็นหยัง
บอกไปยังเอ้ยพี่เลี้ยงให้สารเหรอ
อ๋ออีสาน
โอ้โหมาต่อครับ โอ้ครับ
สับศอกซ้ายงัดศอกขวา
เหมือน เหมือนจะเห็นจุดอ่อนแล้วครับตอนนี้โอ้ยครับลำตัวลำตัวทิ้งตัวนับหรือไม่นับ นับครับนับสองในยกที่สองโอ้เห็นจุดอ่อนคือลำตัวมิสเตอร์ป๋อง
ครับ ต่อไปต้องถามว่าลุกหรือไม่ลุก
อ้าว
ลุกหรือไม่ลุกครับโบซ่า
ลุกครับ
สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้
ลุก ลุกครับ ต่อไปห้ามห้ามโดนนับครับโดนนับอีกทีเรียบร้อยครับ อย่างนี้
เรียบร้อยครับ
คารวะฮ่องเต้กรรมการต้องโบกมือไว้บาย
เนี่ยครับตัวใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเด็กไทยตัวเล็กก็จริงนะครับแต่พิษสงรอบตัวครับ
โอ้โห ดูนี่ครับ แน่นอนครับแข็งแกร่งครับโอ้เมื่อกี้ผู้จัดครับคุณนพรวาทินตบมือชื่นอกชื่นใจแล้วก็แฟนหมัดแฟนมวยรอบสนามนี่ต้องบอกว่าโอ้โหตีกระบอง
พอโดนลำตัวเนี่ยทำท่าไม่ดีครับทางด้านของเควินโบซ่าครับ หมัดซ้ายแล้วก็โดนขวาครับเข้าลำตัวครับตัวงอครับแล้วแทงซ้ายยัดเข้าไปอีกหนึ่งดอก
ตัวงอเป็นกุ้งนะครับมิสเตอร์ป๋อง
เนี่ยครับ ใช่ครับ
นี่คือเห็นจุดอ่อนคู่ต่อสู้ครับพอเห็นจุดอ่อนเสร็จปุ๊บเอาละเห็นลำตัวแล้วจ้องลำตัวนี้นี่ครับโอ้โหฮุกขวาลำตัว เอาพองอปิดลำตัวอีกทีลำตัวอีกทีนึงมาแล้วฮะเอ๊ยยังไงปิดบนเหรอปิดบนที่เข่าซ้ายอีกทีนึงโอ้โหนี่ครับจากสูงสูงย่อตามครับ
โหลดให้เตี้ยเท่ากันครับ
โอ้โห สายย่อเลยฮะโอ้ดูฮะลำตัวต่อยพุงกระเพื่อมเลยฮะ
โอ้โหดูครับไซโยก็พยายามเลือกออกแล้วครับ ชกละเอียดครับวันนี้ครับ แล้วแทงซ้ายดอกนี้อัดคาเชือกครับแล้วก็กรรมการยุติการแข่งขันเลยนะครับแหม ถูกใจคุณนพพรวาทินเลยครับ
เราบอกว่าโอ้โหที่สำคัญครับมีเหรียญมีเหรียญหลวงพ่อรวยด้วย
โอเคครับผมอ่ะลิ้นปี่ก็
ถูกต้องครับผม
แต่ไม่ใช่เหรียญทองนะ
พอแล้วโอเคสูงไปพี่ไก่สูงไปถึงเวลานะครับประกาศผลแล้วนะ
คุณหมอเหรียญทองใหญ่กว่าอีก
The winner
<laughs> เอาคุณเปียวคุณคุณเดียวคุณเป๊กเชิญครับ
is ชัดเจนสำหรับผู้ชนะของเราไซโยกพุ่มพันธ์ม่วง from Thailand ขุนศอกอำมหิตของเรานะยังได้ไปต่อนะทรงพลังเก่าจริงๆฮะ
สุดยอดเลยนะฮะยินดีกับผู้ชนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจกับผู้ที่พ่ายไปไม่เป็นไรเดี๋ยวมาลุยกันใหม่ได้ครับ
ได้ครับผมแล้วก็มาลุยกันต่อกับไทยไฟท์หลวงพ่อรวยครับ
หลวงพ่อ